สวัสดีครับพบพ้อกับผมพายุเขยผู้ไทยครับกับช่องกาละแมพายุ Channel นะครับพี่น้องมื้อนี้กะเข้ามาในโรงเห็ดครับพี่น้อง เห็ดเฮาเปิดได้มื้อที่สามนะครับตอนนี้ก็ทยอย ออกไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องอันนี้เป็นเห็ดนางรมนะครับพี่น้องเห็ดนางรมเบิ่ง นี่ครับตอนนี้ก็กำลังออกแตกออก นี่ครับตอนนี้ก็ สิพอเก็บแล้วนะครับสิพอเก็บแล้ว เบิ่งภาพบรรยากาศ ในโรงเห็ดของเรานะครับเบิ่งพี่น้อง แตกออกมาแน่นๆนะครับแน่นๆเลย นะครับเบิ่ง โอ้ยพุ่นนะ นี่กำลังเป็นช่อเป็นช่อขึ้นมานะครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องนี่มื้อแลงก็เก็บได้นะครับมื้อแลงก็เก็บได้ นี่คือโรงเห็ดของเรานะครับ พี่น้องนี่ฝั่งนี้ก็ อีกจักมื้อสองมื้อน่าสิเปิดได้นะครับเชื้อเดินเต็มเนาะ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ก้อนครับอยู่นี่ครับ กำลังทยอย ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆให้เห็นนะครับ พี่น้องโอ้ย ก็คืออ่าอากาศมันได้เนาะ อากาศเหมาะสำหรับให้ เห็ดนางรมเห็ดนางฟ้านะครับ ออก ดีนะครับเจริญเติบโตดี นะครับพี่น้องนี่กำลังแตกน้อยๆขึ้นนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งแบบ ชัดเจนชัดเจนพี่พี่น้อง ออกมาแบบ แน่นๆเลยนะครับแน่นๆเลยเนาะ นี่ครับคือ ฟาร์มเห็ด สวนฐานันดรนะครับพี่น้อง พี่น้องถ้าติดตามมาที่แรกๆอะ สิเห็นเนาะ เริ่มแต่เฮาเริ่มต่อก้อนเริ่ม อ่า ผสมขี้เลื่อยหยังหนึ่งนะครับที่เอาลงให้เบิ่งนะครับนี่คือ ตอนนี้ผลผลิตกำลังเริ่มออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะย่างซ่าก็ประมาณเกือบ เดือนหนึ่งเนาะพี่น้องอันนี้ยี่สิบกว่ามื้อครับยี่สิบกว่ามื้อก็มีดอกเห็ดออกมาให้เราเห็นแล้วนะครับ นะแต่ละอันก็กำลังแตกออก นี่ครับ เป็นโซนน้อยๆออกมานี่ ฮะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมนะครับ เห็ดเดี๋ยวเฮาสิ อันนี้ไป เรื่อยๆนะครับว่าโรงนี้ นะครับรอบนี้เฮาลงทุนไป เท่าใดแล้วก็สิได้กลับมาเท่าใดนะครับคาดว่าประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับที่สิเก็บผลผลิตได้นะครับหาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับคลิปนี้ผมพายุเขยไพร และกะช่องพายุ กาละแม Channel ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ